ไว้ทำมาหาช่วยกันทำมาหากิน
ฟังให้ดีเด้อ
แจ๋ว
บริษัทเดียวเนี่ย
<laughs>
บริษัทแรกและบริษัทเดียวในประเทศไทย ที่ลูกน้องสั่งเจ้านายทำงาน
สมบลุง
ย่าไปนั่งเช่าฉากกินกับลุงหน่อย
ด่านอนดูอยู่
ไม่ต้องกันมา นั่นแหละดีแล้ว
อืม เออ
หน้านี้ก็หน้านู่นน่ะเสียงจักรจันทร์
อืม
ไปหาจักรจันทร์
ปกติก็ จะเอาจักรจันทร์มันตำใส่มะม่วงแต่เรานู่นจักรจันทร์อยู่นู่นแล้วนั่งอยู่นี่
คิดแล้ววันนี้
คิดเอาเอง
คิดเอาเองว่ามาแล้ว
อ๋อแล้วก็จันตำใส่มะม่วงกันเลยติ
เออ
ไม่เห็นเคยกินเลย
ตามเชื่อมะม่วงมะม่วงกระโสมงสม
จักรจันทร์เหรอ
อืม
ต้องลอง
มะม่วงกระโส
ไม่เคยกินเลยนะ
ก็อร่อย
ตำดิบนี่แหละก้อยตำดิบนี่ เสื้อหอมเสื้อมะม่วงลงเสื้อข้าวโพดหัวหอมแล้วก็ตำ แน่ๆดับปิดปิดเถอะปิดอะไรสักหน่อยสักก่อนมันยังอันนี้
ก็ตำมันแค่ ใส่มะม่วงเพราะมันเป็นอันนี้เฉยเปรี้ยวนิดนึง
เพราะมันส้มซื้อๆมันเป็นเทนมะนาวเทนอะไรนั้น
อืม
แต่เก้าตะกี้ แต่เก้าตะกี้แต่เก้าตะกี้ว่า
เล่นตัวนะเราเนี่ยเอาให้ไม่กินนะ
เอาน้ำผึ้งนั่นน่ะเอ็ดน้ำเอ็ดอันนั้นน่ะน้ำผึ้งน่ะเอ็ด ตำมะม่วงแล้วก็เสื้อน้ำผึ้งกินแต่เก่า
ตำมะม่วงเส้นน้ำผึ้ง
เปรี้ยวกินหมดแล้วเบิดละ
เออเสื้อน้ำผึ้ง
นะ
เอ้า
มะกะถินด้วยจ้ะ
นี่เด้
ส้มตำเนี่ย
ตัวตำมาบ่
โอ้ย ตำมาตำยายจ่อยมาเลย
เออ
ก็ซื้อมาแล้วก็แล่นไป
โอ้
เอาให้ไปได้มากมากิน
เอากล้องไปส่งแม่
เบิ่งเสียง
ออกมาก็
อ่า
บัดเฮาอยู่บักโดนบอกไป
มีไฟ
เฮามาเฮาและทำเป็นการ์ตูนกับน้ำตาไหลยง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 
ดีใจเหรอ
<laughs> ไปปะบ่
ไม่มีใครบอกขึ้นรถไม่มีใครบอกเลย
ไม่รู้ค่ะแนนไม่รู้ค่ะ
อืม
ยังไม่ชี้ค่ะแนนไม่รู้
เฮาก็ว่า
ไม่มีใครบอก
ไปข้าวเดียว
จนพี่แอนรับโทรศัพท์ ไอ้ผู้ร้องไห้อ้าวไอ้ผู้ไม่ได้อยู่ในรถประสู นี่เลย
เขามีจ้าไหน
ก็ไม่เห็นมันว่ามันให้เลยก็มันถามว่าก็ไปปะคือไปปะแล้วก็ไปเนาะ
คุณบริหาร
เออแต่ก็ว่าคือไม่ได้ให้
ไม่ได้
เสียงซึ่งสมเกิด
ให้
ส่งการ์ตูนเด้ส่งการ์ตูน
ส่งการ์ตูนไปบ่
ไม่ก็ส่งการ์ตูนมาก็ร้องไห้
หลายอยู่บ่คน
เอาถ้วยเอาจานมาใส่
ไหล
จ้าจะเปิดเสียงคนงามดู
ได้เยอะเอาอ้อเซนั่นน่ะเอาอ้อเซนั่นน่ะล่ะ ธาตุนั่นละ
กองเชียร์ทันดี
ธาตุนั่นล่ะ เอาห่อเสื้อโทแล้วก็เอาถ่านนั่นละเสื้อ
โอ้ กินน้ำพุยิ่งเลยเบื่ออย่างเดียวเลยล่ะ
เบอร์เบลอแบบนี้เอ้าเบอร์
เครื่องสำอางพัดคำว่าดังเลย
ดีแล้วไม่ได้กลิ่นอันอื่นนะ ดีแล้วไม่ได้กลิ่น
เกิดอะไรขึ้นกับลุงช่าง
เครื่องสำอางเขาดังเลย
กินอยู่ดีๆ เครื่องสำอางอ่ะเพอเหลือเครื่องสำ
ต้องไปปะ
เกิดอะไรขึ้นต้องกิน
อ๋อน้ำหอมนะบ่
เครื่องสำอางแกล้งแป้ง
อ๋อ เจ้าเลยมีมักอันนี้แล้วเนาะ
บ่มักเลย
อ่ะบวชได้แล้ว
ดีนะเป็นกลิ่นขึ้น
บวชได้แล้วลุง
เอาเจ้าตดบ่ ไม่แย้งบ่นี่
โอ้
แน่ตดบ่
ตายตายแล้ว
เอา
ว้าว ว้าวก็ว่า
โอ้ยอันนั้นก็ดี
เอาตดบ่เดี๋ยวนี้
อ่ะพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
เอา
ฮะแอน ฮะ
อะไร
จริงหรือพูดเล่น
ใครโตด
แสดงมาตดจริงเลยเนี่ย
แน่แล้ว
ยาที่จะไปกินบ่ ต้มมาอยู่
มีคนไม่ได้กินเนี่ยเขาผูกมันโลกมันนะผู
เจ้าผู้เดียว
ตอนเจ้าแล้วเขาจะอยู่คือเนาะ
เอ้า เขามาทักแปลกๆเนาะ ตายุกินเนื้อสำอางบ่กินอยู่กินหยังเท่าตดจะบ่ดอก
เครื่องสำอางแล้วเนี่ยนี้แล้วจุดโอ้จะเบิร์นกินไม่ยิ่งแล้วเจ้าเราไปโบสได้แล้วเสนอ
เออ ดีแล้วนะได้กลืนเครื่องสำอางอ่ะ
บ่ได้แล้วบ่มักเลยเครื่องสำอางเนี่ย
บ่ได้บวชบ่ได้
อ้าว
ขึ้นแบบคงคอ
บ่ได้เลยบ่ลุง
เออ
ขึ้นคงคอ
เป็นแป้งนะแป้ง
แมนบอ
ลุงไม่เคยทาแป้งเลย
แป้งขึ้นนะเลย
ไปทานนะ
เจ้าไม่เคยทาแป้งหรอว่าเจ้าใช้แต่น้ำหอมหรอ
เปรี้ยวมันย่างเอาตูดหันไปอย่างนี้ กลายเป็น
แล้วเหม็นบ่
เป็น
เปรี้ยว
เดี๋ยวมาขึ้นอ่ะลื่นซะแล้ว
บ่มีดอกอันอื่นนะ
อืม โอ
โอ้เบิดได้นี่กินมื้อเดียวนี่
้
เบิร์ดก็กินแล้วแล้วเพราะว่ามีอันนั้นเนาะ
มะพร้าวนี่ ตำมะละกอ เอากินผู้เดียวบ่
ไม่ได้บอกกินด้วย
หันหลังใส่หมูเลย
เอาอันนั้นออกไปหลังไปทางนั้น
มันนั่งหมองนั่นเดี๋ยว
เห็นเอามันลูกไปก็
มึงก็บังคับไว้ไปนั่งกับมันเด้อ
นางกับแฟนนี่พัดลม
เอาลูกไปเอามันนะ
โอ้ยกินเบิดเพิงเนาะ กินผู้เดียว
สัก 4 โมงเขาแล้วค่อยไปเริ่มงานแล้ว4 โมง5 โมง
จ้ะ
มีลำไหมเนี่ย
ไม่รู้ต้องถามเปรี้ยว
มีพี่มอนพี่มน ตอง
มีลำป่ะเสือ
นั่นนะฮะ
วันนี้มีลำไหม
ไม่มีครับ
หรือว่างานมันจะเข้าช่วงบ่าย 3บ่าย 4 โมงป่ะ
ได้ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เราลงล่าง1 วัน 2 วันแล้ว
ใช่ไหม
มากินเป็นเพื่อนลุงหน่อยพี่เสือ กินจะหมด
เห็นของเปรี้ยวแล้วก็
ลูกแล้ว
ทำตอนเย็นๆน่ะละเย็น
รูนี้ไม่ต้องบอก ไม่ต้องเบ่ง กินรูนี้เลย
กินก็ กินได้อันใหญ่ๆปั้นเขาก็ใหญ่
อย่านะอย่านะ
กีบมะม่วงก็กีบใหญ่
ลบลงห้อง เฮ้ยผู้ใดปิด
ชิวชิว
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เอ๊ะพยานอันเจ้าน่ะละอันปิวแก้วนะมาเชื่อร้าน
บ่โดนมันบ่แม่นพริกแป้งมันบ่แม่น ผงเนาะ
อะก็พี่พงแล้วเจ้าจำน่ะ
บ่ได้แม่นพริกผงอันนี้มันก็ใส่น้ำปลายังมันข้นเลย
จื้อเพหรื่อ
บ ข้นมันน้ำตาลมันเหนียว
น้ำตาลเหนียว
น้ำลาย
อย่ามาตัวอย่ามาตัวอย่ามาหาเบ้า
หลายคน น้ำลายหลายคนเพิ่งกิน
ลายวีปอบละปานเนี่ย
เพราะน้ำลายเจ้าคนเดียวก็ตุ๊ดแล้ว
เดี๋ยว ยาก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อาชิโอ้ยเนาะ
อ้า ว
นี่ก็ได้เนาะ
มันเป็นเสียงเอฟเฟกต์มันไม่เป็นไร โอ้โห
ก็เล่นเกมเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ตอนแข่งกีฬาใช่ไหมล่ะ
ใช่จะหาเสียงไอ
กินผู้เดียวดิ
เสียง KA ไงมันหาไม่เจออยู่เนี่ย
กินผู้เดียวดิ ป้า
แข่งกันไอ้เปรี้ยวกินตำมะละกอลุงกินมะม่วงเอามาแข่งกันใครจะหมดก่อน
ด
อือฮึ
หนึ่งสองเป่ามาปิด
อันนี้ก็
เมื่อกี้ยังว่า
กินตำบักหุ่ง
แกะกระถิน
ข้างหนึ่งก็กินมะม่วงข้างหนึ่งก็กินตำบักหุ่ง
แต่แสบอยู่เลย แล้ว
แซ่บบ่
นานาปีไก่นะ
อร่อย แต่ว่าเราจะใช้พื้นที่ที่ไหนกินนะบัดนี้
มินน้อยคลองแล้ว
มีน้อยค่ะ
เอาเสียงกบเสียงเขียดใส่นี่บ่เหรอ
เออเอาเสียงครบเสียงเท่นั่นแหละ
ต้องดึงร้านถอยหลังย่าดึงร้านถอยหลัง
แค่เราไปจับ
เอาไปเอามาพี่บอก
คลิปนี้นะคะ ไม่ต้องเบ่ง
โอ้ยทำไมสีสวยจังเลย
ไปแล้ว
เออ
โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตำมะละกอนะคะ
ส้มตำ
มันบ่มีเหรอ
สำหรับคลิปนี้
เอาออกแล้ว
ลาไปกับลุงช่างนะคะ
แซ่บบอกฟิวเดี๋ยวเอาเอมมี่ไปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็
บ่มันกินนะเนี่ยนะ
โต๊ะเจ้า
ประมาณนี้นะ
ขน
มันมีอยู่แค่นี้
โอ้
ไปไปไปนั่งไปเร็วๆปุ๊ไปเร็ว
เอาแค่เสียงไอ้